บัดนี้วันที่สาม เป็นวันที่หนึ่ง ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จิวอุดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Imāni sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาธิ ยานิทะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิวะ อัตตะละ อัตตะลิ ลิเข สัพเพ วะภูตา สุมาณา ภะวันตุ อะโถปิ สักกัจจะ สุนันตุ ภาสิตัง ตัสมาหิ ภูตา นิสาเมธะ สัพเพ เมตัง กะโรถะ มานุสิยา ปะชายา ทิวา จะ รัตโต จะ หะรันติเย ภะลิง ตัสมาหิ เน รักขันธะ อัปปะมะตา ยังกิญจิ วิตตัง อิทัง วา หุรัง วา สักเคสุ วา ยัง ระนะ รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิระคัง อมังตัง ปะณีตัง ยะถานะคา สักกะยะมุนี สมาหิโตนะ เตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิกิจจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจจะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธะเสโถ ปะริวัณณะยี สุจิง สมาธิมานันตะริกัญจะมาหุ สมาธินา เตนะ สโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เยปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัตตา ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยะ สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทะละเหนะ นิกามิโน โคตะมะ สาสะนัมหิ เอ ปะฏิปะตา อะมะตัง วิคะ วิไคหะ รัฏฐามุทธา นิพพุติง ภุชฌามานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยะถินขะ ยะถินทะคีโล ปะฐะวิง สิงโต สิยา จะตุมภิ วาเตภิ อสัมปะกัมภิโย ตะทูปะมัง สุ สัปปุริสัง วะทามิ โย อะริยะสัจจานิ อเวจะ ปัสสะติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย อริยาสัจจานิ ภิวาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิ เต โหนติ ภุสัมปะมัตตา นะเต ภวัง อัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สหวัสสะ ทัสสะนะสัมปะทายะ ตะยัสสุ ธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตัง วาปิ ยะทันติ กิญจิ จะหู จะตูหะปาเยหิ จะ วิปปะมุตโต ชะ จาภินทานานิ อัพภะโต กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ กิญจาปิ โส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะ เจตะสาวา อะภะโส อะภะโพโสตัสสะ ปะภิญชะทายะ อะภะ ภะตา ทิฏฐะปะทัสสะ วุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา ภุสิคะเค คิมหานะ มาเส ปะทะมัสมิง คิมเห ตะถูปะทัง ตะถูปะมัง ธัมมะระวัง ธัมมะวะรัง อเทสะยิ นิพพานะคาหิง คามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจจวเชนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วโร วรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตโร ธัมมะวรัง เอเทสยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปะราณัง นะวัง นัตถิ สัมภวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภวัสมิง เตขีณาพีชา อวิรุหิฉันทา นิพพันติธีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยานิถา ภูตามิ ภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิวา ยะนิวะ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานิธะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิวะ อันตะลิกเข อะถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานิธะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตะปะวชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุตโตจะตุวังภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเต ภวัตวันตราโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง